เอาละครับ4-6เอาขึ้นไปแม่ ได้อีกหนึ่งคะแนนครับทางด้าน นนทิแวมไพร์
อย่าเสียสองนะ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ เป็นว่า แวมไพร์ชนะด้วย7-4ครับ คู่ต่อไปครับมาครับ ชุดติดจากต้น เหลืออีก3เกมนะครับเราจะได้กลับบ้านครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่พยาบาลเครียดนะครับลูกถามหาแล้วนะครับตอนนี้ครับลูกไม่ยอมนอนครับ ผมบอกแล้ววันนี้มี4 ทุ่มครึ่งเลยครับ
พี่เดียวพรุ่งนี้เริ่มแข่งกี่โมงนะครับ พรุ่งนี้แข่งกี่โมงครับ
9 โมงตรงค่ะ
9 โมงตรงนะครับ
รายงานตัวคู่แรก8 โมงตรงนะคะ
ขออนุญาตผู้ตัดสินประชุมผู้ตัดสินสัก8 โมงครึ่งได้ไหมครับเคลียร์หมดแล้วครับ
ไม่เกี่ยวค่ะ คนนัดประชุมอาจารย์พิเชษค่ะ
แล้วอาจารย์พิเชษกลับไปแล้วครับ
กลับไปนอนก่อนแล้วค่ะ อาจารย์พิเชษหลับสบายแล้วค่ะตอนนี้
แสดงว่าไปพักผ่อนนะครับอาจารย์พิรุณนะครับ
ยังอยู่
เดี๋ยวไปเอาตัวสูงดิเบล
ที่รถบ้านค่ะ
อ๋อ
นอนนี่
เอาไปรถบ้านยังพร้อมปฏิบัติหน้าที่ครับ อีก3เกมครับ ทีนี้ตัวโย รีบๆเล่นครับเคอยากกลับบ้านนะครับแกง่วงนอนครับแก นี่จุดสลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้พูดไทยเยอะแล้วนะครับได้เยอะเลยนะครับ You have a Thai number?
ไม่ได้เหรอ เอา เอ็มเคดีไทยเกิร์ลเฟรนด์นะครับ ไลฟ์ดีครับ นักกีฬานั่งลงนะครับบังเจ้าหน้าที่นะครับ ตั้งให้หาย ไปหูแล้วนะครับ อ้าวฟาวบอลครับ หยุดไม่ทันครับเจอของวอลเต้นะฮะ
ครับหมดนะครับเอเคหมดแอลกอฮอล์นะครับอยากกลับบ้านทันทีแล้วนะครับง่วงแล้วนะครับ
ป่านนี้เป็นเวลาที่เราต้องทานนมนอนแล้วนะครับง่วงก็เป็นเด็กอนามัยนะครับ ก่อนนอนสองแก้วก่อนนอนจะทำให้หลับสบายเลย บอลมาที่พี่โจครับจนทานชายหาดบอลเต้ครับวิ่ง มาที่เดียวครับพันธวัฒน์ปล่อยไปไม่ลงครับ มาครับบอลเต้ หยุดระเบียบช็อตคล็อกครับเอาครับเอเคครับ อยากกลับบ้านแอลกอฮอล์แล้วนะครับตอนนี้ง่วงครับ เดี๋ยวเจอหน้าร้านผมไม่คว่ำนะครับ เอาครับบอล อ้าว ออกไปให้ลูกกันครับ
4-1 ครับ คู่
ต่อไปเอาอุ่นร่างกายเลยนะครับ เดวิลแอนกับเปียริซึมอบอุ่นร่างกายนะครับ นี่ครับ ยังครับอีก2คู่ครับ เดวิลแอนแล้วก็คู่ต่อไปทันเดอร์เบลครับ ได้เวลาครับง่วงกันแล้วครับตอนนี้ แล้ว ไม่ลงครับพี่ เอเค ต้องออกมาก่อนครับ AK ครับ2คะแนนครับ ถ้าอยากกลับบ้านบอกยิงเยอะๆจะได้เกมไวๆนะครับ AK เมื่อกี้นั่งไปบนไปไม่รู้บนอะไรผมก็ฟังไม่ค่อยออกครับ มาที่ AK เดินมาที่โจครับโจนาธานโอ้โห เอาครับโจนาธานเอาจริงนะครับ แม่เริ่มส่างไม่ใช่เริ่มหายง่วงแล้วนะครับตอนนี้ มาครับวอลเต้วี ได้อีกหนึ่งคะแนนครับวีวอลเต้ แต่นี่ยังมีน้ำใจครับไม่บล็อกหายนะครับ โอเค โอ้โหโมโหครับยิงไม่ลงเลยครับเอเค มาที่วีกับวอลเต้ จะเปลี่ยนพี่นิวบอกว่าวไปก่อนครับ อ๋อเอเคฟาวอ๋อ แม่หูไม่ค่อยดีครับจะเปลี่ยนบอกให้ฟาวผมได้ยินว่าว่าวไปก่อน นึกว่าว่าวก็คือบอกว่าไม่ให้เกียรติครับอะไรประมาณนั้นอ๋อหูไม่ค่อยดีฟาวนะครับ มาที่สกินครับ มาที่สกิน มาที่สกินอีกครั้งครับ4 นาที 30 วิครับ shot clock อีกแล้วครับ เปลี่ยนโจออกมานั่งครับ แม่ผมอยากเห็นเอเคกับคุณหลวงจริงๆครับมาที่เอเคครับเอเควิว กระโดดออกไป ตีครับตีครับ ชุนเฉียวง่ายครับ ได้อีก2คะแนนครับ ไปที่บีครับโตเต้บี ได้อีก1คะแนนครับเป็น9-4ครับไปที่สกินครับ นี่ครับวางซ้ายมานี่ เดินมาที่นิวครับพันธวัฒน์เอง บอลออกไปครับ คู่ต่อไปครับเดวิลแอนจะพบกับเพียลิซึ เดินซิ่งเลยโอ้โหไอ้เจ้ ไงจริงๆ ไม่ได้ผลครับไม่ได้ผลหันไม่สุดครับไปดีครับวันบอลโอเค นี่ครับดีอย่าดังเยอะครับที่เกียจเรื่องแต้มครับ เอาครับพันธวัฒน์ หลอกเขาไม่อย่างนั้นครับได้1คะแนนครับ